มีกันแค่นี้ก็แฮปปี้แล้ว เปิด 5 คู่รักดาราไม่อยากมีลูก เพราะการมีกันแค่2คนก็ไม่ได้เหมือนขาดอะไรไปในชีวิต หรือแม้แต่บางคู่เคยพยายามกันแล้วแต่ไม่สำเร็จ เลยเลิกคิดเรื่องมีทายาทกันไป แต่จะมีคู่ไหนกันบ้างมารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 5 ปอกและตั๊กคู่รักที่แต่งงานอยู่ด้วยกันมามากกว่า 20 ปี ที่ใครๆก็ต่างรู้ว่าคู่นี้สวีทหวานกันมากขนาดไหน จนทำให้หลายๆคนนั้นลุ้นว่าจะได้เห็นเบบี้ของบ้านนี้กันยกใหญ่ แต่ถึงอย่างนั้นทั้งคู่ก็ได้ออกมาชี้แจงชัดเจนแล้วว่าจะไม่มีลูก เป็นการตกลงทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มใจ เหตุเพราะอายุที่มากขึ้นก็อาจจะมีผลต่อการมีลูก แถมตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้ว เพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่รักและดูแลเลี้ยงดูเหมือนกับลูกของตัวเอง จึงไม่ซีเรียสอะไรกับการมีลูกแล้วล่ะค่ะ อันดับ 4 พีเคและโยเกิร์ต คู่รักของพิธีกรดังมากความสามารถอย่างพีเคปิยวัฒน์ที่ได้แต่งงานอยู่ด้วยกันกับภรรยาสาวสวยอย่างโยเกิร์ตณัฐชา ที่หลังจากแต่งงานกันมาก็พูดชัดเจนว่าไม่คิดจะมีทายาททั้งที่หลายคนทักว่าอยากให้มีลูกด้วยกัน แต่ทั้งสองคนก็ยืนยันว่าไม่อยากมี อยากทำงานเก็บเงินไปเที่ยวรอบโลก ใช้ชีวิตสนุกกันเพียงสองคน พอรู้สึกว่าการมีกันแค่สองคนแบบนี้ก็มีความสุขดีอยู่แล้ว เลยทำให้การมีลูกไม่ได้เป็นเป้าหมายสำคัญอะไร แต่สุดท้ายก็จะปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคต เพราะถ้าพร้อมที่จะมีเมื่อไหร่ก็จะมาบอกอย่างแน่นอน อันดับ 3 ท็อปและนุ่น เป็นอีกหนึ่งคู่รักมาราธอนของวงการอย่างท็อปพิพัฒน์และนุ่นสิริพันธ์ที่ทั้งสองคนเคยออกมาเปิดใจถึงเรื่องการไม่อยากมีลูกมาแล้ว โดยทั้งคู่ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วว่าไม่คิดที่จะมี เพราะคิดว่าการมีลูกหนึ่งคนนั้นไม่ได้เป็นเป้าหมายในชีวิตของพวกเขา แถมยังได้จูงมือกันเพื่อที่จะไปทำหมันกันแล้วทั้งคู่ แต่สุดท้ายหมอก็ได้ห้ามเอาไว้ เพราะเพื่ออาจจะเปลี่ยนใจในภายหลัง ซึ่งงานนี้ทั้งคู่จะเปลี่ยนใจแล้วมีเบบีด้วยกันหรือไม่ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะ อันดับ 2 บอยและเจี๊ยบ คู่รักที่ผ่านเรื่องราวที่ยากลำบากมาอย่างมากมายสำหรับบอยอนุวัฒน์หรือบอยพีซเมเกอร์และนักแสดงสาวสวยอย่างเจี๊ยบพิจิตราที่คบหาดูใจกันมานานจนแต่งงานด้วยกันมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีทายาทมาเติมเต็มสักที งานนี้ทั้งสองคนก็เลยออกมาชี้แจงแล้วว่าสาวเจี๊ยบนั้นเคยรักษาช็อกโกแลตซีสต์จึงอาจจะทำให้มีผลกระทบค่อนข้างเยอะมาก จึงตัดสินใจที่จะไม่มีลูกเพราะสุขภาพสาวเจี๊ยบไม่แข็งแรง แต่ก็กล่าวว่าไม่ได้ปิดอู่ไปเลยเพราะถ้าน้องอยากจะมาก็ยินดี แต่ถ้าไม่มาก็ไม่เป็นไรเพราะอยู่ด้วยกันสองคนก็แฮปปี้แล้ว แต่อย่างไรหลายคนก็ให้กำลังใจและรอลุ้นอยากให้ทั้งสองมีเบบี้น้อยมากๆเลยล่ะค่ะ อันดับ 1 ตอนและนุ่น ปิดท้ายกันที่คู่รักที่เหล่าแฟนๆนั้นลุ้นกันหนักมากสำหรับนางเอกแถวหน้าของเมืองไทยอย่างนุ่นวรนุชที่แต่งงานกับไฮโซนักธุรกิจหมื่นล้านอย่างตอสปิติ ที่แม้ทั้งสองคนจะแต่งงานกันมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังไม่มีทายาทสักทีเล่นเอาหลายๆคนนั้นสงสัยกันหนักมากว่าเพราะอะไรกันแน่ งานนี้ในช่วงแรกๆหนุ่มตอสก็เลยออกมาเปิดใจว่าทั้งคู่นั้นยังไม่พร้อมเพราะหนุ่มตอสเองก็ยังมีงานส่วนสาวนุ่นเองก็ติดถ่ายละคร รวมไปถึงช่วงหนึ่งก็เคยพยายามที่จะมีกันหนักมากแต่ก็ไม่ติดสักทีจนตอนนี้ก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพตัวเองเป็นหลักก่อนและตัดสินใจที่จะยุติการมีลูกลงเท่านี้